สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมงคลโชค89ครับ วันนี้ผมกลับมาอยู่ที่วัดปู่ ส.ถมดินนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ได้ถมดิน หมดมือหมดคืนครับ 3-4 คืนแล้วครับ ก็ ถมดินได้เป็นพันคันนะครับ ซึ่งการถมดินก็ได้สำเร็จไปแล้วนะครับ นี่คือ บริเวณ ที่ถมดินนะครับ ส่วนการถมดินสำเร็จนี่หมายความว่าได้ตามเป้าหมายนะครับ ซึ่งตามเป้าหมายของเพิ่น แต่เพิ่นก็อยากได้กุฏิอีก จักสองหลังนะครับ กุฏิก็ยังท่านได้มีครับ กุฏิสองหลัง แล้วก็ห้องน้ำครับ ก็ห้องน้ำอีกครับ ซึ่งก็ ตอนนี้เพิ่นก็บอกหวยไม่ถูกนะครับงวด ว่างหันนี้ นะครับ เพิ่นก็มั่นใจ8อย่างหนักเลยครับ ก็เลยเป็นจังสั้นแหละครับ82นะครับ ใน85 82 49 46นะครับ ซึ่งก็ ถูกอันละตัว ครับ แต่บ่มาเป็นคู่กันครับ แต่ก็เรื่องโชคลาภเนาะครับครับบ่ว่ากันครับ ถ้าท่านใด มีจิตใจ ที่จะสร้าง ห้องน้ำนะครับ แล้วก็สร้างกุฏิ ของพระอาจารย์นะครับ โอน ให้ร่วมทำบุญโดยโอนเงินเข้าบัญชี ของพระอาจารย์ด้วยครับ ซึ่งผมจะถ่ายบัญชีให้พวกท่านนะครับ ท่านก็ ถ้ามีจิตใจเมตตาต่อวัดแห่งนี้ เป็นบุญกุศลของพวกท่านนะครับ ของพวก FC นะครับ ที่ใจบุญสุนทานนะครับ ซึ่งก็จะได้รวบรวม สร้างกุฏิเราก็สร้างห้องน้ำนะครับ ก็ขอความเมตตา จาก FC นะครับที่ใจบุญ นะครับ นี่คือห้องน้ำครับ สภาพห้องน้ำนะครับเนาะ ก็ยังไม่สำเร็จเลยครับ3 4มีทั้งหมด5ห้องนะครับ ถ้าท่านใดใจบุญ ก็จองได้นะครับ ห้องน้ำก็ยังไม่สำเร็จหรอกครับ นี่ครับภายในห้องน้ำก็เป็นอย่างนี้แหละครับ มีอยู่5ห้องนะครับ ซึ่งวัดเพิ่นก็บ่ได้ใหญ่หลายแล้วครับ เนื้อที่ก็5-6 ไร่เองนะครับ ผมก็ได้ถ่ายทำไปตอนนี้ก็มี การนำปูนมาเพื่อจะ ก่อสร้าง ขึ้นอีกให้มันเป็นมาตรฐาน ของวัดของว่านะครับ ซึ่งก็มีรถแทรกเตอร์มีอย่าง คอยมา เกรดเอียงเลยครับเคลียร์พื้นที่ครับ ซึ่งก็เป็นรูปร่างขึ้นมาแน่แล้วละครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ที่ได้ประชาสัมพันธ์ออกไป ก็ ซอยกันคนละเล็กละน้อยครับคนละ100 200นะครับเนาะ ก็สำเร็จไปเองครับ ด้วย ผ่านช่อง YouTube นะครับ ซึ่งกับผมก็เกาะติดสถานการณ์ดูจังซี่แหละครับ นี่คือบริเวณที่ถมดินนะครับ อันนี้ก็เป็นถนนนะครับ อันนี้ก็มีช่างมาก่อฉาบปูนนะครับ เพื่อจะให้เป็นวัดเป็นว่านะครับ เห็นสิแล้วครับ วัดก็ไม่ใหญ่ไม่โตครับ คงจะสำเร็จอยู่หรอกครับผมว่าซึ่งก็ คนไทยมีใจบุญใจกุศลอยู่แล้วครับ อยากสร้างกับวัดกับว่าอยู่แล้ว เพื่อนก็บ่ได้เอาเงินไปใส่แล้วครับเอามาสร้างนี่แหละครับ สร้าง เพื่อจะรองรับญาติโยมเลยครับ แต่ว่าก็ ไม่ถูกนะครับ ซึ่งเพื่อนก็ แสดงความเสียใจผ่านช่องนะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้เพิ่นก็ยัง ท่านได้ว่าอย่างไรครับว่าสิให้หวยให้เบอร์อีกบ่ครับ เดี๋ยวก็ จะได้คุยกับพระอาจารย์อีกทีหนึ่งนะครับ ถ้ากลับ นี่แหละครับสภาพ ภายในบริเวณข้างๆรอบๆนะครับ เป็นไปตามนี้ นะครับ เดี๋ยวไปยินฟังเสียงของพระอาจารย์ดูนะครับ
ต่อเนื่องมาตลอดเลย
ต่อเนื่องตลอด
ครับ
นั่นล่ะ
นี่ก็เป็นบุญ
มือแบบว่ามือนึงใช้รถ4 คัน
อ๋อใช้รถสี่คันก็
แล่นอยู่ตลอดสลับกันตลอด
เปลี่ยนสลับกันตลอดเพราะว่าดินก็อยู่บ่ไกลเนาะครับเนาะเห็นเพิ่นขุดอยู่ไกล
แม่นละ แม่นละ
ก็ได้เอาเขามาตลอด
แต่ว่าทางนี้
โอ้ยามคืนอาจารย์ก็สิบ่ได้หลับบ่ได้นอนแล้วได้ยินแต่เสียงรถบ่ครับ
จะนอนตีหนึ่ง
<laughs> นอนตีหนึ่ง
หนึ่ง
ถมเป็นพันคันแล้วนะครับครับโอเค
ย่านพายุมาถ้าเกิดพายุมาฝนมารถมันจะเข้าบ่ได้
ครับ
แม่นครับ
แต่เลขเขาบอกว่าพายุมาจะมาวันที่21เนี่ย
จะยาก
ครับ21 22 23 มาประมาณ3มื้อแล้วผม
นั่นล่ะ นั่นล่ะ นั่นล่ะ
เดี๋ยวฟังข่าวมา
ตรงที่อาจารย์ลักษณะนี่เปลี่ยนที่ผมไม่สูงแท้ดินมันจะทรุดตัว
แม่นครับดินจะทรุดตัวเพราะว่าดินมันบ่ทันได้อยู่ตัว
แม่นละ แม่นละ แม่นละ
ครับ
ทรุดตัว
ความลึกนี่ผมคร่าวๆว่า4เมตรกว่านี่อาจารย์ว่าประมาณเท่าใดเนาะครับ
บ่อยู่บ่อยู่ อาจารย์คิดว่าหก
อ๋อ6เมตร
ถ้ามัน
อ๋อ FC ครับก็ผมคิดว่าถมดินน่ะ6เมตร ก็ซ้ำเอาเทดินลงสร้างหมดเลยครับผม
ครับ
แม่นละ
ว่า
แม่นละ
คัน FC บ่ร่วมกันสร้างร่วมกัน
ครับ
ด้วยบุญนี่พลังบุญ
บุญนี่
ครับ
แม่นละ
มันก็สิบ่
ครับว่าแล้วครับ
ได้เกิดขึ้นขนาดนี้นะครับ
แม่นละ
ครับ
ถึงหวย
ต้องช่วยกันทำ
นี่คือ
จะบ่ตรงจะ
ครับ คำบอกคำจาของ พระอาจารย์ อยู่วัดแห่งนี้แหละครับ ซึ่งเพิ่นก็บอกว่าถมไปเป็นพันคันรถแล้วครับ เพราะว่าความ ความสูงความลึกนะฮะประมาณ6 เมตรนะครับณวัดแห่งนี้ครับ6 เมตรครับ จึงต้องอาศัยแรงศรัทธา จาก ท่านผู้ชมนะครับ ต้องช่วยกันนะครับ ในที่นี้ก็เพิ่นบอกไม่ถูกเนาะครับ ก็ จะทำยังไงได้ครับ ก็เพิ่นก็เต็มที่แล้วเพิ่นว่า เพิ่นคักละนะ แต่ว่าเลขก็มันก็ออกไป ก็ ถูกตัวเดียวอีกแล้ว ที่จริงเพิ่นก็ บอกถูกอยู่เลยครับบางที่ แต่ว่าเฮาตีบ่เป็นเนาะครับเนาะ ผู้ชายสองคนเนาะ ครับนั่นแหละครับ แต่ว่าเพิ่นก็มั่นใจ8มาเกินก็เลยต้องเชื่อเพิ่นนะครับ นั่นคือเรื่องหวยเรื่องเบอร์ บ่เข้าไผออกไผหรอกครับ มันเป็นวิจารณญาณในการรับชมนะครับเพราะว่า ใครก็ไม่รู้ทั้งนั้นแหละครับ เพราะว่าก็หมุนอยู่กรุงเทพฯเนาะครับ ผู้บอกอยู่หนองคาย <laughs> เขา ก็จำเป็นเนาะครับเนาะจักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะครับเอาก็ สู้ๆกันต่อไปนะครับ จั่งใด ถือว่า เงินที่เสียไปกับการนั้นก็เฮาก็ถือว่าเฮาได้ถมดินนะครับช่วยบูรณวัดนะครับ สิ่งที่เสียไปแล้วก็ บ่ต้องเสียใจหรอกครับ ยังมีเวลาอีกครับยังมีงวดหน้าอีก เวลาเล่นก็อย่าทุ่มจนสุดโตหลาย ไว้ ผมว่า FC ทุกคน ก็คงจะชอบแหละครับ ถ้าไม่ชอบก็ คงก็ จะว่ายังไงเหมือนกันนะครับ ก็คิดเหมือนกันอยู่ผมก็สงสารนะ ถ้าเบาแล้วก็สงสาร FC ที่ ต้องเสียเงิน เพราะการซื้อหวยนะครับก็อย่าหวังมากเกินไปนะครับ ก็ช่วยกันทำบุญทำทานกันสักเล็กสักน้อยก็ดีครับคนละ100 200ไปเนาะ เดี๋ยวเสริมบุญบารมีไปเรื่อยครับ ครับอันนี้ผมก็อยู่เขตหนองคายเหมือนกันครับนี่ผมก็มาจากวัดพระอาจารย์นิรนามนะครับ ซึ่งจะได้ ถ่ายทำต่อไปนะครับ ผมก็มาหาเพิ่นอยู่แล้ว งวดนี้ก็สิขอเพิ่นอีกคือเก่าแล้วครับ ครับ เมื่อท่านส่งเงินเข้าบัญชีพระอาจารย์แล้ว ขอให้ FC คอมเมนต์นะครับ ให้คอมเมนต์ให้ผมทราบนะว่าท่าน ส่งเท่าไหร่นะครับพร้อมทั้งรายชื่อนะครับ เพื่อจะได้อ่านนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบโดยทั่วกันนะครับ
เอาแบ่งร้อยใจ
ครับ ส่วนเรื่องหวยนั่นพระอาจารย์ยังคันได้ว่าจังใดเด้อครับก็ขอให้ท่านผู้ชมได้อดใจรอรับชมไปเรื่อยๆนะครับ พระอาจารย์คงจะมีที่เด็ดอยู่ล่ะครับ ก็ให้พลาดไปงวดหนึ่งแล้ว ก็อย่าพึ่งท้อนะครับ ก็ตามเลขเพิ่นอีกสักชุดสองชุดนะครับ ก็เพราะว่าเพิ่นก็มั่นใจในตอนนั้นจริงๆ ซึ่งผมก็ เสียใจกับทุกคนนะครับ ที่ ได้ซื้อเลขเพิ่นแล้ว แต่ว่าก็บ่ถูกครับ นี่คือความจริงนะครับ จากใจของผม ขอให้FC ทุกท่าน จงมีแต่ พละกำลังมีความสุข ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้ทำบุญไปแล้ว ก็ขอให้สิ่งนั้นตอบสนองท่าน ในภายภาคนี้และภาคหน้าต่อไปนะครับ ซึ่งผมก็จะทำช่องของผมต่อไปนะครับ ถ้าชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม เพื่อจะไม่ได้พลาดโอกาสอันสำคัญสำคัญครับ อย่าลืมนะครับ ติดตามผมในตอนต่อไปนะครับ ผมจะมาหาปู่สออีกครับ เพื่อจะนำตัวเด็ดตัวดีไปฝากท่านผู้ชมครับผมสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ